สวัสดีจ้า มาเบิ่งงานแข่งเรือเด้อพี่น้อง เขาเจ้ากำลังหลั่งมา <laughs> เขาเจ้าก็แข่งแล้วก็มี พี่น้อง คนกำลังหลั่งมา หลั่งไปหลั่งมา พุ้นน่ะเสียงพี่น้อง พุ้นน่ะหนองนี่กว้างก็กว้างแท้พี่น้อง เร็วๆ ยายบัว เขาเจ้าก็ชิงรางวัลแล้ว โอ้ นี่พี่น้อง เรือเขาเจ้าจอดอยู่นี่ โอ้ เสียงเพลงบ่น่าสิเปิดขึ้นเลยเนาะ พุ้นน่ะพี่น้อง รถจอดอ้อมหนองอยู่พี่น้อง พี่น้อง ยายเพ็ญสิลงไปนี่สิเห็นบ่ ฮอดไสแล้ว ฮอดไสแล้ว ว้าย <laughs> เหยียบหญ้าลงในกี้ <laughs> อู้ พี่น้อง พุ้นน่ะเรือเขาเจ้า อุ้ย สะออน อยากไปพายนำเด้ ข่อยคักกะคักแท้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 12 ฝีพาย ตาหยัดบ่เสือเฮา พุ้นน่ะพี่น้อง เขาเจ้ากำลังเข้าลู่ เข้าลู่ เข้าซ่อง
นี่คู่นี่สิแข่งกัน
หลายลำบ่นี่ หือ จักประมาณจักลำนี่
20 ลำ
ป๊าด 20 ลำพี่น้อง เสียงเพลงอย่าเข้าเด้อ พุ้นน่ะพี่น้อง เขาเจ้ากำลังเข้าลู่ อันนี้หม่อง นี่จุดปล่อยเรือพี่น้อง อู้ย แต่ยายเพ็ญมาอยู่นี่ เขาเจ้าบ่เคยจัดจักเทื่อ หัวก็จัดปีนี้พี่น้อง ตะกี้บ่จัดเนาะ อุ้ย คันแม่นจัดกะสุดยอดแล้ว อย่าดีดมาใส่ข่อยเด้อ เดี๋ยวพี่น้อง รถอ้อมหนองอยู่
ตำบลเจ้าชาติลาวเด้ เรือลาวเด้
ไปเซาเขาเจ้ามาวะ
เขาเจ้า
เป็นหยัง
แม่นบอก นี่ ได้ ได้ จับเนี่ย อยู่ ไอ้เว้นถีบโทรศัพท์คัก
ตกน้ำได้แล้วนี่ โอ้ย เสียงเพลงแม่เต็มอยู่ <laughs> เขาเจ้ามาเทียบเริ่มสิเข้าลู่แล้วพี่น้อง บ่นะ เสียงเพลงอยู่นี่บ่น่าสิฟ้าวเปิด มันงันเสียงอันที่เขาเจ้าพากย์กันเนี่ย
เลื่อนเลื่อนเลื่อนมีครับตอนไว้บริการครับ
เจ้าสิเข้าลู่แล้วพี่น้อง
สองลำแล้วนะครับ กติกาการปล่อยเรือนะครับ นายหัวไม่พร้อมไม่ต้องลงพายนะครับ นายพายไม่ได้ยินเสียงแตรห้ามปล่อยเชือกนะครับ ไหลไปครับแดงไหล
เบิ่งในเด้อค่ะ มีเห็ดเผิ้ง
ต้องอยู่ในลู่เลยเนาะ
โอ้ ก็ต้องอยู่ในลู่ล่ะ ไกลก็บ่ได้เด้อ เขาเจ้ากำลังเข้าซองอยู่พี่น้อง ท่านน่ะปล่อย ท่านน่ะปล่อย
เบาเป็นเบาเลยเรือ เตรียมตัว
อ่ะ เริ่ม เริ่มแล้วพี่น้อง ว้าย เร็วเร็ว
ไป
เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็ว
ไป
ว้าย พี่น้อง เชียร์คักคักแท้ เร็วเร็ว
คันท้าย คันท้ายออกแล้ว ออกลู่แล้ว
ใส่อันเสื้อสีชมพูนั่นบ่ เอาเร็วเร็ว
ออกลู่แล้ว คันนั้นออกลู่แล้วพุ้น
อุ้ย พุ่นน่ะพี่น้อง เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปแล้ว
แม่สีเหลือง
โอ้ย แพ้แล้วเนาะ สีเหลืองมันตรงอันนั้น มันอยาก อันนั้นอยากเป๋แล้ว เออ อู้ แล้วพี่น้องบ่เห็นดอก ไปไกลแล้วพุ้นน่ะ โอ้ย อยากนำไปไกลๆ เนาะ คือสิคัก
เร็วขนาดเนาะ
ขนาดน้ำบ่ไหลเนาะ น้ำบ่ไหลดินี่ แต่ว่า
เข้าแล้ว
แต่ว่าใส่พลังเป็นตาหน่าย
เออ
น้ำบ่ไหล
ปีหน้าต้องจัดบ้าน
เออ พี่น้องเบิ่งเรือเขาเจ้ามาอีกแล้วนี่ <laughs> อันนี้เขาเจ้าเตรียมสิเข้าซองบ่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ย ให้มันได้ที่หนึ่งเด้อ ตุ๊เจ้ามาแข่งหั่นน่ะ <laughs> เออ พี่น้อง เขาเจ้าสิเตรียมเข้าซอง โอ้ย พี่น้อง เสื้อสีอันตองอ่อนกำลังสีอันจักทีมอีหยังล่ะ เทพอีหยังนี่
เพชร เพชร
เทพธรรม เทพธรรมพี เทพธรรมา พีพัฒน์รัตน์ โอ้ย อ่านก็อ่านยากพี่น้องเอ้ย เขาเจ้ากำลังเตรียมเข้าซอง
สำหรับต่อเที่ยว
พี่น้อง อันนี้ผู้อันเขาเจ้า
แข่งตลอดบ่ครับ
คักเนาะ
มาครับ สนามแรกครับ
สนามแรก
เอาครับ ไปได้ที่หนึ่งนะ
เอาให้ได้ที่หนึ่ง ให้ได้ที่หนึ่ง ทุกข่อยเชียร์อยู่
โอ้ นักกีฬามีแต่หน่วยกล้าม
โอ้ย เต็มที่เด้อ บ่เต็มที่ บ่ชนะเขาเจ้า เอาไว้ อันนั้นสีแดงเด้พี่น้อง ทีมนั้นสีแดง สีแดงมาแรงเด้เขาเจ้าว่า
มีหน้ายอดชาติ
สีตองอ่อนต้องมาแรงเด้อ เขาเจ้ากำลังเตรียมเข้าซองพี่น้อง จัดเป็นครั้งแรกของยอดชาติ น่าสิจัดแต่หลายปีแล้ว ปีนี้จังมาจัด
สำหรับลำนี้ใช่เรือเจ้าภาพไหมครับ
เล่น เล่นฟิตนะ
ยอดชาตินาวานะครับ โอ้โห แข่งครับลำนี้
12 ผีพาย <laughs> เว้าก็บ่ออก
ด้วยนะครับ
เขาเจ้ากำลังทวนแบบให้ลูกเรือพายแบบนั้นแบบนี้พี่น้อง
ซอยกันเด้อ นับซอยกัน
ซอยกันเด้อ ซอยกันเด้อ
เขาตามแล้วเขาก็ต้องขอเล่นนำอีก
ก็พอดีแล้วเขาเจ้าเซาหุ่ม <laughs> คุณนะพี่น้อง ลำนั่นก็พายมาแล้ว เขาเจ้ากำลังทยอยลงมาเทียบท่า สิเข้าซองพี่น้อง คุณนะ 20 ลำพี่น้อง เอาคันนั้นสิเข้าก่อนบ่ เอาพี่น้อง เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้า พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายเพ็ญด้วยจ้า สวัสดีจ้า